ข้าจะถอนตัวจากหน่วยล่าปีศาจ
ทำไมล่ะ
เดิมทีข้าก็ไม่อยากเกี่ยวข้องกับเรื่องปีศาจอีกถึงแม้เจ้าหยวนโจจะใช้น้องชายข้ามาอ้างดึงข้ามาร่วมด้วย แต่ข้าไม่เคยเชื่อใจเขา ตอนนั้นที่ไปหน่วยล่าปีศาจเพียงเพื่อคืนป้ายคำสั่ง แต่กลับลงนามในคำสั่งทหาร เพราะการยั่วยุของค่ายชงอู่ ตอนนี้เขาสมรู้ร่วมคิดกับด่านอีเชื่อใจไม่ได้ จูเยี่ยนเป็นพวกประหลาดที่ควบคุมไม่ได้ คิดว่าใต้เท้าจั่วน่าจะรู้ดีกว่าข้า หวังว่าพวกเจ้าจะหยุดความเสียหายได้ทันเวลา อย่าเชื่อใจคนผิดอีก
ในเมื่อเจ้าไม่ได้เชิญมา ก็อย่าหาว่าข้าไม่เกรงใจแล้วกัน